สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่น่าสนใจ กันนะคะ คลิปนี้ มาชื่นชมพระบารมี พระอิริยาบถสุดเท่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกันนะคะ พระองค์ได้รับการฝึกทางทหารอย่างเข้มแข็ง และมีระเบียบวินัย ทรงเป็นราชองครักษ์ในพระองค์ ของในหลวงรัชกาลที่10และพระบรมวงศานุวงศ์ พระองค์อื่นๆด้วย ในขณะเดียวกัน พระองค์ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงาม มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน และเป็นกันเองต่อประชาชน เมื่อปรากฏพระองค์ที่ใด จึงได้รับความสนใจ จากประชาชน ที่ได้ชื่นชมพระบารมี พระองค์มีความสามารถทางด้านการบิน การทหาร และทรงรับผิดชอบงาน สานต่อจาก สมเด็จพระพันปีหลวง คืองานศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ พระองค์จึงเป็น เปรียบเสมือนเป็นพรีเซนเตอร์อย่างดีให้กับ ผ้าไหมของไทย เป็นที่น่าชื่นชม โดยทั่วไปว่า พระองค์ ใส่ฉลองพระองค์ชุดใดก็ดูงดงาม เป็นที่น่าสนใจ ทำให้เป็นการส่งเสริมงานศิลปาชีพ ให้กับประชาชนในท้องถิ่นต่างๆด้วย ด้วยพระสิริโฉม อันงดงาม และพระอิริยาบถ เท่ๆของสมเด็จพระราชินี จึงเป็นที่รักที่ชื่นชมแก่ประชาชน ที่ได้เข้าเฝ้าชื่นชมพระบารมี นับว่าพระองค์ ทรงมี คุณสมบัติเพียบพร้อม ทั้งความเข้มแข็ง ความรู้ ความสามารถ และ พระจริยวัตรอันงดงาม ในการดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชินี ในดวงใจของคนไทยทุกคน ฝากกดไลค์กด